การสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่หน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมผนึกกำลังกันกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะหลังจากรัฐบาลได้ขยายเวลาเปิดสถานบริการที่มีใบอนุญาตและอยู่ในพื้นที่โซนนิ่ง สี่ จังหวัดและ หนึ่ง อำเภอนำร่องถึงเวลา สี่นาฬิกาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อาจสร้างความไม่แน่ใจให้แก่ประชาชนบางส่วนดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสร้างความมั่นใจให้กับทุกภาคส่วนจึงต้องอาศัยความร่วมมือกันจากสามส่วนหลักทั้งผู้ประกอบการสถานบริการนักเที่ยวและผู้บังคับใช้กฎหมายโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าฝ่ายปกครองและตำรวจได้กำหนดเป้าหมายร่วมกันเพื่อสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทั้งจากอาวุธปืนยาเสพติดเพื่อให้มิติด้านความปลอดภัยเป็นหนึ่งในส่วนช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวนักลงทุนชาวต่างชาติให้เข้ามาในประเทศเพิ่มมากขึ้น
เรามองในทุกมิติเราต้องทำให้พี่น้องประชาชนในประเทศของเรามีความมั่นใจว่าตัวเองมีความปลอดภัยทำให้ประเทศของเราเป็น destination ของนักท่องเที่ยวนักลงทุนจากนานาอารยประเทศประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่คนอยากจะมาท่องเที่ยวอยากจะมาลงทุนและถูกจัดลำดับเป็นประเทศที่น่าอยู่ในสิบลำดับแรกของโลกด้วยเนี่ยเรามีพร้อมแต่เราก็ต้องการเน้นย้ำว่าคนอยู่ในประเทศก็ปลอดภัยคนมาจากต่างประเทศก็จะได้มาท่องเที่ยวได้มาพำนักอาศัยได้มาลงทุนในประเทศที่มีความปลอดภัยมีกฎหมายที่มีความเข้มแข็งผู้คนเคารพกฎหมายกฎหมายมีความเฉียบขาดมีความเข้มงวดนะครับ
ส่วนตำรวจซึ่งเป็นฝ่ายปฏิบัติอีกหน่วยงานหนึ่งก็พร้อมร่วมกับฝ่ายปกครองในการสร้างความสงบเรียบร้อยในสังคมเช่นกันโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการดูแลประชาชนจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดจึงจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อลดปัญหาเรื่องการขาดแคลนกำลังพลพร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน
ความสำเร็จนั้นคือการผนึกกำลังระหว่างฝ่ายปกครองมหาดไทยกับสำนักงานชาติในทุกๆเรื่องและการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจึงได้ร่วมกันพูดคุยหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันจะเห็นได้ว่าความร่วมมือจะเป็นพลังที่นำมาสู่ความสำเร็จในทุกเรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการตั้งคณะทำงานหารือร่วมกันในคณะเล็กที่จะนำไปสู่การบัตรที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันให้เกิดความสำเร็จอย่างแท้จริง
นี่ก็เป็นหนึ่งในความพยายามของหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ต้องการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวเพื่อให้ประเทศไทยน่าอยู่ยิ่งขึ้นสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศสร้างความมั่นคงทางชีวิตอาชีพและรายได้ของประชาชนในทุกระดับทรัพย์ทวีศรีวิบูลย์รายงาน